เมนูข้าวมาเสิร์ฟแล้วค่ะ ทุกคนค่ะดิฉันสั่งเมนูนี้เลยค่ะ ข้าวมันไก่ต้มข้าวมันไก่ทอดนะคะ ทุกคนค่ะนี่ค่ะ ความแบบข้าว เห็นไหมคะ ความแบบไก่ติดหนังค่ะ เนื้อแบบว่าหนาๆเลยค่ะ ว้าว น่ากินสุดๆไปเลยค่ะ ทุกคนค่ะถึงแม้เขาจะมีน้ำซุปให้ฟรีนะคะ แต่ดิฉันอยากกินเมนูแซ่บๆค่ะ อันนี้คือเมนูอะไรเอ่ยทุกคนเดากันถูกไหมคะ อันนี้คือเมนูซุปเปอร์ตีนไก่ค่ะ ทุกคนค่ะมีความแบบว่าตีนไก่แบบนี้ค่ะ ต้มมาเปื่อยๆอย่างนี้เลยค่ะ และดิฉันเองก็อยากจะกินเป็นแบบ มีเนื้อๆด้วยค่ะก็เลยสั่งแบบตีนไก่ผสมกับเนื้อไก่ค่ะ แล้วเขาก็ใส่อันนี้ด้วยนะคะ เลือดไก่ค่ะ นี่โอเคค่ะ ทุกคนค่ะอาหารมาครบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติไปพร้อมๆกันนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน1 อีทเอ้า นะคะ วันนี้เราวับมาอยู่ที่จังหวัดนครปฐมค่ะ เราจะพาทุกคนนะคะ มาทานมื้อเช้าที่นี่เลยค่ะ ร้านข้าวมันไก่ป้าจ๋านะคะ ทุกคนค่ะมาเดี๋ยวขอข้ามถนนก่อนค่ะทุกคนค่ะร้านนี้นะคะเขามีคอนเซ็ปต์คือแบบว่าเปิด 23 ชั่วโมงค่ะ เปิดตั้งแต่แบบว่าตี 5ปิดตี 4นะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็นี่ค่ะเขาบอกว่ามีจอดรถฟรี1 ชั่วโมงด้วยนะ โอเคค่ะ คนทยอยเข้าไปแล้วค่ะไป เดี๋ยวเราไปสั่งอาหารกันก่อนนะคะ ว้าว บรรยากาศข้างในค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นเคาน์เตอร์แบบนี้เลยค่ะยังกับร้านแบบไก่ KFC ค่ะทุกคนค่ะ โอเคเดี๋ยวดิฉันนะคะ ขอต่อคิวก่อนค่ะ สั่งอาหารก่อนค่ะ มาถึงนะคะ เดี๋ยวทุกคนก็ต้องมาออเดอร์ตรงที่เสื้อดำตัวนี้ค่ะ แล้วก็จ่ายตังค์ที่น้องเขาค่ะ ส่วนเมนูค่ะ อยู่ตรงนี้เลยค่ะ หน้าเคาน์เตอร์เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ชำระเงินนะคะ เอา number ค่ะ เอาไปตั้งที่โต๊ะแล้วเขาก็จะมาเสิร์ฟให้ค่ะ แล้วก็ความว้าวอีกอย่างหนึ่งค่ะ ทุกคนค่ะ ก็คือนี่ค่ะ ความน้ำจิ้มค่ะ กับความน้ำซุปค่ะ ที่ตักได้ไม่อั้นเลยค่ะ มาเดี๋ยวเราตักน้ำซุปกันก่อน น้ำซุปนะคะ ขอท็อปปิ้ง ใน บริการตัวเองค่ะ ทุกคนค่ะยังกับร้านฟาสต์ฟู้ดค่ะ แต่นี่คือร้านข้าวมันไก่ค่ะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะ ปุ๊บ ปุ๊บ โอ้อันเบลเลอร์เทอร์เลยทุกคน ไหนลองคนดูสิ โอ้ เมื่อกี้เขาตักได้ไก่ทำไมฉันไม่ได้อะไรเลย <laughs> ความสามารถอาจจะไม่ค่อยเก่งนะ ไม่ได้อะไรเลย <laughs> ระวังนะ ว้าว ขอบคุณค่ะ เหมือนรู้เราบ่นนิดนึง <laughs> ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเอาน้ำซุปไปที่โต๊ะค่ะ ส่วนน้ำจิ้มนะคะ อย่างที่บอกเติมได้ไม่อั้นเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ อันนี้อารมณ์น้ำจิ้มแจ่วค่ะ ส่วนนี้น้ำจิ้มข้าวมันไก่ค่ะ เติมได้ไม่อั้นเหมือนกันค่ะ ส่วนตัวนี้ตัวท็อปปิ้งค่ะ ใครชอบอะไรก็เพิ่มได้เลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ด้วยก็ดีนะ ถ้าชอบเผ็ดก็ นี่พริกค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูจิ้มข้าวมันไก่ค่ะ โอเคค่ะ เมื่อสักครู่ดิฉันสั่งอาหารไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวรอเขามาเสิร์ฟที่โต๊ะกันค่ะ นี่ค่ะ เราได้บัตรคิวมานะคะ เอามาตั้งที่โต๊ะค่ะ แล้วเขาก็จะมาเสิร์ฟเมนูที่เราสั่งไปเมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็นี่ที่ดิฉันตักมาค่ะ น้ำซุปค่ะ เติมไม่อั้นค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวดิฉันให้ดูความแบบว่ามีไก่ด้วยนะ นี่ค่ะ อารมณ์เหมือนแบบไก่ติดกระดูกอะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ เติมได้ไม่อั้นค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะคะที่ว้าวสำหรับดิฉันนะคะ ก็คือน้ำจิ้มค่ะ เนี่ยค่ะ ปรุงเองตามชอบ ตักได้ไม่อั้นเหมือนกันค่ะ มาเดี๋ยวลองชิมรสชาติน้ำจิ้มก่อนค่ะทุกคนค่ะ ชิมค่ะ ไหนดูซิรสชาติน้ำจิ้มนะคะ จะแซ่บหรือเปล่า ชิมค่ะ กลิ่นเต้าเจี้ยวขึ้นค่ะ เค็มๆ ไม่ได้เค็มมากไปนะ กลิ่นเต้าเจี้ยวขึ้นมากเลยค่ะ หนึ่งแนะนำว่าให้เติมพริกเพิ่มไป เพิ่มไอเนี่ยขิงซอยเพิ่มไปค่ะ ที่นี่เป็นขิงเหมือนลูกเต๋าค่ะทุกคนค่ะ ค่ะ แล้วก็กินคู่กับข้าวมันไก่ของเขาค่ะ เดี๋ยวรอข้าวมาส่งสักครู่ค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาจริงๆของเขาค่ะ มาเสิร์ฟแล้วค่ะ ข้าวมันไก่นะคะ ดิฉันสั่งเป็นข้าวมันไก่ต้มค่ะ เนื้อหนาๆติดหนังนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ข้าวมันไก่ทอดค่ะ ไหนๆดูความข้าวของเขาก่อน นี่ค่ะ ข้าวสีขาวขุ่นๆนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ความไก่ก่อน ดูความไก่ด้วย นี่ ไก่ต้มค่ะ หนาๆไม่ตกนะคะ ติดหนังนิดหน่อยค่ะ ทุกคนค่ะ ถึงแม้เขาจะมีน้ำซุปให้ฟรีนะคะ แต่ดิฉันอยากกินเมนูแซ่บๆค่ะ อันนี้คือเมนูอะไรเอ่ยทุกคน เดากันถูกไหมคะ อันนี้คือเมนูซุปเปอร์ตีนไก่ค่ะ ทุกคนค่ะ มีความแบบว่าตีนไก่แบบนี้ค่ะ ต้มมาเปื่อยๆอย่างนี้เลยค่ะ และดิฉันเองก็อยากจะกินเป็นแบบ มีเนื้อๆด้วยค่ะ ก็เลยสั่งแบบตีนไก่ผสมกับเนื้อไก่ค่ะ แล้วเขาก็ใส่อันนี้ด้วยนะคะ เลือดไก่ค่ะ นี่ โอเคค่ะ ทุกคนค่ะ อาหารมาครบเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติไปพร้อมๆกันนะคะ ทุกคนค่ะ อาหารมาเสิร์ฟแล้วค่ะ ก็นี่ค่ะ อย่างที่บอกเนี่ยค่ะ เขาก็มาเสิร์ฟที่โต๊ะตาม number ของเรานะคะ นี่ค่ะ เมนูที่ดิฉันสั่งจานนี้นะคะ 55 บาทค่ะ ก็คือข้าวมันไก่ต้ม แล้วก็ข้าวมันไก่ทอดอยู่ด้วยกันค่ะ เธอ ฉันให้ดูความข้าวของเขาก่อน ข้าวขาวๆแบบนี้เลยค่ะ อุ๊ยควันออกด้วย หอมหอมหอมกลิ่นข้าวมัน แล้วก็นี่ฉันอยากให้โชว์ความแบบไก่เธอฉันนะคะเป็นคนที่กินข้าวมันไก่ที่สั่งแบบว่าข้าวมันไก่เนื้อน่องอ่ะเนี่ยแล้วเขาเสิร์ฟเป็นแบบเนื้อน่องแบบเนี้ยเธอติดหนังนิดหน่อยน่ากินสุดๆไปเลยค่ะแล้วก็มีนี่ค่ะ ไก่ทอดด้วยนะคะนี่ชิ้นโตๆเลยค่ะเนี่ย55 บาทคือแบบ ว้าว สมควรแล้วค่ะที่ร้านนี้นะคะดังในนครปฐมค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกมีน้ำซุปนะคะเติมไม่อั้นเลยค่ะมาเดี๋ยวอินเสิร์ตภาพให้ดูค่ะทุกคนค่ะเนี่ยค่ะ แล้วก็ดิฉันอยากได้ความแซ่บตอนเช้าเนาะอยากตื่นๆก็เลยแบบว่าสั่งเป็นเนี่ยค่ะต้มแซ่บเธอ ชามเบ้อเร่อเท่อเลยค่ะชามนี้ไม่ถึง100ค่ะทุกคนค่ะนี่ค่ะมีทั้งเลือดไก่ นี่ค่ะตีนไก่ค่ะว้ายหนักนะเนี่ยจานนี้หนักนะเนี่ยมือสั่นแล้วเนี่ย <laughs> ค่ะนี่ค่ะแล้วก็เนื้อไก่แบบนี้เลยค่ะโอเคค่ะมื้อเช้านะคะที่นครปฐมค่ะมาลองชิมกันค่ะ อันดับแรกมาลองเรื่องน้ำจิ้มกันก่อนดีกว่าค่ะอย่างที่บอกน้ำจิ้มก็เติมฟรีนะคะทุกคนค่ะเขาก็จะมีทั้งให้ใส่ทั้งขิงค่ะให้ใส่ทั้งพริกค่ะมีกระเทียมด้วยนะใส่ตามชอบเลยค่ะทุกคนค่ะชิมค่ะชิมน้ำจิ้มก่อนทุกคนข้าวมันไก่จะเด็ดไม่เด็ดก็ต้องมีไม่กี่อย่างค่ะน้ำจิ้มข้าวแล้วก็ไก่อันดับแรกชิมน้ำจิ้มค่ะ อย่างที่บอกรสชาตินะคะของน้ำจิ้มของเขาต้องปรุงเพิ่มเองความหมายคือไม่ใช่นะไม่ใช่หมายถึงว่าไม่ได้อร่อยนะความหมายก็คือเขาจะออกเค็มค่ะไม่ได้เค็มมากค่ะแล้วก็หอมกลิ่นเต้าเจี้ยวค่ะทุกคนค่ะใครชอบเผ็ดนะคะก็คือแบบว่าโรยพริกซอยไปค่ะและหนึ่งแนะนำนะคะเธอฉันอยากให้เธอลองไอเนี้ย ใส่ไอเนี้ยขิงอะที่นี่ไม่ได้เป็นขิงซอยนะที่นี่เป็นขิงแบบว่าเป็นลูกเต๋าแบบนี้ค่ะกินคู่กับข้าวมันไก่ค่ะ มาคำแรกค่ะเอาเป็น ไก่ต้มก่อนแล้วกันเนอะ นี่ค่ะ น้ำจิ้มเยอะๆเลยค่ะทุกคนค่ะใครนะคะเป็นคนที่แบบว่า ตัวกินน้ำจิ้มนะคะน่าจะเหมาะค่ะสำหรับร้านนี้เพราะเขาให้เติมน้ำจิ้มไม่อั้นค่ะ คำแรกค่ะข้าวมันไก่ต้มค่ะชิมค่ะ อร่อยเธอ ไม่ใช่ให้เยอะอย่างเดียวทุกคนค่ะน้ำจิ้มก็อร่อยนะข้าวเขาหุงมาได้ดีเธอเขาไม่ได้ดิบเกินไปไม่ได้แฉะเกินไปนะเธอ สมควรแล้วค่ะที่มีชื่อเสียงที่นครปฐมค่ะ อีกคำหนึ่งค่ะทุกคนค่ะเฮ้ยดีๆๆรสชาติดีมากเลยค่ะทุกคนค่ะชิมค่ะ มุกมาที่ไก่ทอดกันบ้างค่ะ อย่างที่บอกอย่าลืมนะ เนี่ย ขิงหั่นเต๋าอะค่ะใส่เพิ่มไปมันเพิ่มแบบรสชาติให้กับน้ำจิ้มได้เลยค่ะทุกคนค่ะ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็คือไม่ต้องใส่ก็ได้เป็นแบบตัวพื้นฐานของเขาก็ได้เป็นน้ำจิ้มพื้นฐานของเขาก็ได้นี่ค่ะ ข้าวมันค่ะใส่ไก่ทอดค่ะแล้วก็น้ำจิ้มของเขาค่ะชิมค่ะ เธอ จะกินเป็นไก่ต้มก็ได้อีก texture หนึ่งค่ะ จะกินเป็นไก่ทอดก็อีก texture หนึ่งค่ะ คืออร่อยเหมือนกันค่ะ ดิฉันเลยสั่งทั้ง2เมนูค่ะ เฮ้ย ดีดีดีใครมานครปฐมนะคะ ลองแวะมาร้านนี้ค่ะ ร้านเขาเปิด 23 ชั่วโมงค่ะทุกคนค่ะ งงมากปิดแค่1ชั่วโมง เปิดตั้งแต่ ตี 5ปิดตี 4ค่ะ น้ำซุปฟรีด้วยค่ะทุกคนค่ะ <laughs> ถูกใจถูกใจ ยังไม่ได้ลองชิมอันนี้เลย เขาเรียกว่าซุปเปอร์ตีนไก่ค่ะทุกคนค่ะ ชามเบลเลอร์เลยค่ะ ชิมค่ะ อุ๊ยเขามีเห็ดด้วยนะ เดี๋ยวลองชิมน้ำซุปกันก่อนค่ะทุกคนค่ะ เขาใส่เห็ดฟางด้วยนะเธอ นี่ใครแฮงอยู่นะ แบบมาเที่ยวแถวนี้แฮงนะ สั่งซุปเปอร์ตีนไก่นี่คือแบบน่าจะตื่นนะเนี่ย ชิมค่ะ น้ำซุปเขาค่ะ เผ็ดค่ะ เปรี้ยวค่ะ เค็มค่ะ ไม่มีความหวานเลย แต่ถ้าใครอยากกินเผ็ดมากก็คือแจ้งเขาได้เลย แต่ดิฉันมากินมื้อเช้าค่ะ อยากได้แบบอะไรรองท้องที่แบบว่าไม่แซ่บเกินไปค่ะ เฮ้ยดีดีแนะนำร้านนี้ค่ะ <laughs> พูดหลายรอบแล้ว <laughs> ดีจริงทีดีจริงค่ะทุกคนค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวดิฉันนะคะ ขอจัดการเมนูที่อยู่ตรงหน้าก่อนนะคะ เดี๋ยวมาสรุปรสชาติให้คุณผู้ชมฟังค่ะ ทุกคนค่ะอิ่มหมดเกลี้ยงเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับมื้อเช้าที่นครปฐมค่ะ ทุกคนค่ะเฮ้ยฉันประทับใจตอนแรกดิฉันมารีวิวเนี่ยไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะว่าแบบเอ้ยทำไมร้านนี้รีวิวดีแล้วก็คนเยอะค่ะ แต่ปรากฏนอกเหนือจากความคุ้มค่านะคะ ราคาประหยัดค่ะข้าวมันไก่ที่ดิฉันทานค่ะข้าวมันไก่ต้มข้าวมันไก่ทอดนะคะจานนั้นนะคะราคาแค่50กว่าบาทค่ะทุกคนค่ะแล้วความดีคือข้าวก็ดีค่ะหอมสะอาดค่ะไม่แฉะเกินไปแล้วก็ไม่แข็งเกินไปค่ะหุงได้พอดีค่ะแล้วก็ไก่ค่ะให้มาอย่างเยอะอะไก่ต้มเธอเห็นไหมคือแบบเนื้อหนาๆขาวๆอวบๆอะไม่ได้ตบอะเหมือนบางร้านอะต้องตบก่อนเสิร์ฟนะแล้วก็มีไก่ทอดด้วยค่ะทุกคนค่ะให้มาแบบชิ้นเบ้อเร่อเท่อเลยค่ะแล้วก็กินคู่กับน้ำจิ้มของเขาน้ำจิ้มของเขารสชาติคือไม่ได้ขี้เหร่นะทุกคนค่ะรสชาติอร่อยเลยนะคะไม่ได้เค็มเกินไปค่ะหอมกลิ่นเต้าเจี้ยวแต่ถ้าใครอยากได้แบบรสชาติของตัวเองนะคะเหมือนหนึ่งก็ใส่แค่แบบ ขิงค่ะที่เป็นลูกเต๋าอะค่ะร้านนี้เขาเสิร์ฟเป็นลูกเต๋านะแล้วก็ พริกค่ะเพิ่มความเผ็ดค่ะแล้วก็น้ำซุปก็เติมไม่อั้นด้วยนะคะน้ำซุปนี่ก็ไม่ได้แบบว่าน้ำซุปใสๆนะน้ำซุปต้มแบบว่ากระดูกไก่อะค่ะแถมให้กับทุกโต๊ะเลยค่ะเติมไม่อั้นค่ะและก็อีกหนึ่งเมนูค่ะที่ดิฉันสั่งมานะคะก็คือซุปเปอร์ตีนไก่ค่ะทุกคนค่ะดิฉันนะคะสั่งมาทั้งเป็นทั้งตีนไก่ค่ะแล้วก็ทั้งเนื้อไก่ค่ะผสมกันค่ะตอนแรกคือไม่กล้ากินแบบตีนไก่ใช่ไหมแต่พอลองแบบเปิดใจทานค่ะโธ่ ตีนไก่อะขาวๆอวบๆเขาทำสะอาดรสชาติน้ำซุปก็คือแบบตื่นฟื้นคืนชีพค่ะบอกเลยค่ะใครมาเที่ยวนะมาแบบ hang out แถวนครปฐมนะตื่นเช้านะคะมาทานที่นี่ได้เลยค่ะแต่ไม่จำเป็นต้องมากินเป็นมื้อเช้าเหมือนดิฉันนะคะเพราะว่าร้านนี้ค่ะเขาเปิดตั้ง 23 ชั่วโมงค่ะเปิดตั้งแต่ตี 5ปิดตี 4พัก 1 ชั่วโมงคืองงมากแล้วก็บรรยากาศร้านค่ะก็ดูสะอาดสะอ้านค่ะเหมือนแบบร้านแบบอารมณ์แบบไก่ทอดแบบ KFC อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวจะ insert ภาพให้ดูนะคะโอเคค่ะอิ่มมื้อเช้าเรียบร้อยนะคะสำหรับข้าวมันไก่ป้าจ๋านครปฐมค่ะ Very good ค่ะสมคำร่ำลือค่ะตรงตามปกในรีวิวเป๊ะเลยค่ะทุกขาแล้วก็ดีกว่าที่แบบคาดหวังไว้ค่ะโอเคค่ะสำหรับ EP นี้หนึ่งลาไปก่อนนะคะแล้วก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะว่าหนึ่งจะพาทุกคนนะคะไปกินไปชิมไปเที่ยวที่ไหนต่อสำหรับ EP นี้ลาไปก่อน Bye I love you ค่ะ Bye อิ่มค่ะมื้อเช้าแน่นจุกๆค่ะคุ้มค่าค่ะ